พริกยอคัด
อีน่า
ไอ้ยังไม่พอนะ เฮ้เลย ชิลลี่แห้งว่าไง
จ้า
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
อะไร
คลิปนี้เป็นคลิปภาษาอังกฤษ วันนี้เราจะพูดภาษาอังกฤษทำส้มตำกัน โดยที่ไม่เน้น grammar นะครับ ผิดแน่นอน 100%เราจะเป็นภาษาอังกฤษลูกครึ่งอเมริกาพัทยา
อันนี้เป็นคำเตือนใช่ไหม
ใช่เป็นคำเตือนว่าไม่ต้องมานั่งเช็คว่าทำไมพี่เป๊กไม่ใช้คำนู้นกูมั่ว
เอางี้จุดประสงค์ของเราอ่ะเพื่อให้คนที่ไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษบางคนกลัวที่จะคุยกับฝรั่งอย่างเช่นกูเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็ไปต่างประเทศเนี่ยไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าจะผิดไวยากรณ์อันนี้เราจะมาทำให้รู้ว่า
ใช่ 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 การเอาตัวรอดด้วยภาษาอังกฤษที่มีอยู่น้อยนิดอ่ะ มันจะทำยังไง เราอยากรู้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าอยากให้น้องกายลอง อยากให้แม่ลอง อยากให้ปาร์คลอง แล้วก็แม้แต่ตัวพี่เอง
ผมขอถามกระเทยเท่าหน่อยครับว่า
วิ เฮียจัง
<laughs> ภาษาอังกฤษของคุณน่ะเต็ม10เนี่ยคุณให้เท่าไหร่
ถ้าเป็นเรื่องคำศัพท์ผมให้ตัวเอง7ถ้า grammar ผมให้3
เลย แล้วคุณ
<laughs> คำศัพท์พี่ให้7แต่ grammar ให้3
แล้วคุณกระเทยน้อยล่ะ
ใช่ให้ 1.5
<laughs> อันนี้คืออะไรคำศัพท์วะ
ทุกอย่างเลย
ไม่ทุกอย่าง
เป็น 1.5 พอ ก่อนหน้านี้ 0.5 แต่ว่าไป upskill ที่ภูเก็ตมา
อ๋อล่าสุดเขาบอกว่าเนี่ย
ไปคุยกับฝรั่งมา
กายสามารถสื่อสารกับฝรั่งได้ด้วยพี่เป๊กอะไรเงี้ยอวดใหญ่เราเปิดช่องก่อน We gonna open ช่อง 5 4 3 2 1
แม่จะเข้าออกอีกได้ไหมเนี่ยกูปิดประตูเหนื่อยแล้วเนี่ย
Why you เอา in
เฮ้เลย
อ่ะนี่ Bean go to the bank long
Go to the bank คืออะไร
ฝาก
เฮ้เลย
<laughs> ถั่วปากยาว S R tomato of Param wife
พระรามไว้
เสียพระราม
ไม่ใช่
ธิดา
Correct. You very very smart. We gonna open my channel. 5 4 3 2 1. Hello.
Hello
Welcome to Pexguy Live.
เป็กกาย Live
Today we gonna cooking papaya pok pok.
Yeah.
Why you แม่ come in ล่ะ
<laughs>
Invite. I invite my mom to cook papaya pok pok. Come in.
แม่ไม่รู้เรื่อง
Speak English.
Do not speak Thai.
Do not speak Thai.
I don't know.
ดี
Only English, you know. First.
เอาเนี่ยปะปะยามีพวกตัว
มาถึงกระเป๋าต้นๆเลย
เราสามารถใช้ภาษามือได้ด้วย แต่ห้ามใช้ไทยเด็ดขาด First we gonna peel papaya.
เอา
Do you understand me?
นี่
Nine.
Yes. Maybe you annoy dog bark. I'm very annoyed. Dog น้อยๆ You know? Okay. If
This or this.
yes. Peel. <laughs> Peel
Peel.
Peel listen to
Speak English with me.
อุ้ยอุ้ย
Small small แม่
เออ small small แม่
อ่า
<laughs> small knife
No big no big
be careful
Peel.
As he peel papaya we cut พริกยอ
เฮ้เลย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> I don't know what it mean. Cut พริกยอ
อันนี้สก่อนจบ
Oh.
finish
Peel your father home very big. Oh, fuck you.
เฮ้ย
English.
I do it.
You.
Peel slim, not heavy.
Yeah.
Take what?
Wash.
What?
Oh,
เอาไปล้างด้วยนะ
it's okay. Clean papaya.
เออ
Okay.
อ่ะพริกยอ cut cut ยอ
ขันยอ
cut พริกยอ
Cut your
นี่
big.
no ซี่ซี่เออซี่พริกยอ
Papaya is already clean.
เออนี่ this
You turn.
Turn, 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 turn.
turn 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 เอ๊ะ
Oh, what?
บ้านนี้
Turn this way.
เออ
อ่า
ชึก
ถึกโอเค
ไอ้เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
โอเค
แบบเนี้ย
บอ
เฮ้เลย
You tell him. อ๋อโอเค Cut like this, you know.
Cut again.
โอเค
ให้มัน beautiful
Oh, you know ให้มัน beautiful. Cut ให้มัน beautiful, you know.
เออ
Okay,
beautiful.
beautiful. Can you cut very fast because night come come and mosquito come with night
เออ
and ดาวเรืองโห
เรื่องบาร์ก
Cut this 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 this
โอ้ <laughs> Enough?
ยัง
No.
ตอนนี้นะ
โอเค
I want to see Mama do.
มาม่าดูด้วยนะ อ๋อ โอเค Enough.
ไอ้ยังไม่พอนะ
What is English called? ครกครก You know ครกครก
ใช่เหรอ
and สาก
Chili
ซาก
ครกสากครกสาก
chili แห้งว่าไง
Dry chili.
เออเออ very very dry chili.
Dry chili.
ใช่เหรอ
Dry chili.
เอ้ย no
<laughs>
Seven
Seven chili.
เออ
อ๋อ seven chili.
Seven.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
โอเค seven chili
อันนี้สดเข้ามาไง
อ่า fresh chili.
มึงเอาจริงๆเหรอ
Fresh chili.
I
How much fresh chili?
Two
Two fresh chili.
two.
Why you put out chili hat?
Seven two เออ
ใช่เหรอ
Garlic two
Two กลีบ I don't know กลีบ in English. Put garlic two piece.
Two piece เอา spoon big
เออ โอเค อ่ะ Heavy, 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 heavy.
แบบ heavy heavy Stand.
You scary chili jump out of the ครก
อัน scary.
Right?
เนี่ยยังมีแรงเลยอ่ะ
Do not lag. Do not lag. Smash chili very heavy.
Tomato
Tomato,
Tomato.
tomato อ่ะ
tomato พระราม wife. Tomato พระราม wife. How much?
สามพริก one
One.
two three
Okay,
โอเค
enough.
โอเค
อีก
อ๋อ two
One, three.
มัน too big นะ
เออถูกความจริงต้องเอานี่ก่อน
Hey, wrong way. You tell the wrong way.
Long way long way อ่ะ cut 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 Two สองนิ้ว
อ่ะสองนิ้วเออ
Two finger.
Go inch, inch, not finger.
คนละนิ้วแล้วแม่นั่น finger มัน อัตราวัด
Finger sky or พี่เป๊ก
You bully อ่ะ Do you know what is English called very long bean? อ่ะ And put
อ่าน ปลาร้า
no, it's called fish very tight.
ปลาเหนื่อยมาก ไอ้เหี้ย
A fish very tight. Yes, ปลาเหนื่อยเหนื่อย
ไอ้บ้า
How many?
One spoon.
You must shake, shake heavy, heavy and
One big spoon.
one big spoon.
เฮ้ยบอกกูแล้ว
Oh, your father home.
Sugar sugar
Sugar.
ปิ๊บ
Yes, it's sugar beef. You know, it's sugar beef.
Sugar ปี๊บ
You have to จก sugar beef.
เออ
Little little
อ่า little little
Little อ่ะโอเค
อ่า sugar beef โอเค You put sugar beef.
เขาเรียกอะไรชื่ออะ
Powder
Powder.
leaf car
ผมชูเลย
ฝรั่งจริงวะพวกมึงไม่
And
อัน
And
mix.
เออ
อ่า mix, mix โอเค mix, mix, mix and you smash everything ฮะ
เอ๊ะ Lemon lemon
Lime
No, no lemon.
อะไรอ่ะ
ลาว
Lemon is yellow. Lime between finger and you ยิบยิบ you know โอเค
ใส่ไปเลย บิอ่ะอันนั้นน่ะใส่ไปเลย
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอาบีบอันนึง บีบแล้วใส่เปลือกไป
You บีบ
อืม
You บีบ first
อืม
and then you
มาม่าใส่ไปเลย
อ๋อ
อันนี้
You บีบ first, you บีบ first อ่าอ่า Lime water กระเด็น to my eye.
เท่เลย
Oh.
Put this.
อ่า
Yes.
Mix mix
Mix, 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 mix.
บอ
พอบอพอพอ
บ้าอีหลาไม่ ได้วะ
enough, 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 enough.
อ่ะ taste.
อ่ะโอ้ I need to try too.
ไม่มีกล้าชิมอ่ะ
อะไรอ่ะ
I think it's okay.
It's okay.
แหมมึง
ปะปายา
Papaya
อ่ะ
Put papaya
เออ
into ครก
Oh.
เออฮะ
All of papaya.
เออ ลายแตกจุก
โอ
เอ้ย้ ภาษาอังกฤษดิ
I want to show everyone.
ๆอ่ะ
นี่
Camera come in, camera come in.
หมูพริก
พริกยอพริกยอ
ยอเทคพริกยอ
โอเคพริกยอ
พริกยอ
อ่า
in ครก
อืม
โอ
โอ
ไม่ต้อง
เค
้
Don't smash heavy แล้ว because พริกยอ
บอก เบาเรื่องอะไรวะ
soft soft
เพราะเผ็ดเผ็ดโอ้ยสวยงาม beautiful
เออ beautiful อ่ะ and you pour ส้มตำ into the plate. อุ้ยน่ากินนะ อุ้ยอุ้ย face eat, face eat.
เฮ้เลย
<laughs> อุ้ย face eat อ่ะ face eat อ่ะ
มึงแปลตรงตัวอย่างนี้เหรอ
อุ้ย face eat, face eat. อุ้ย
อ้าว
อะไร
เอาเนี่ย
Spicy, spicy.
spicy spicy
Mom scary spicy.
อืม
โอเค
I try tan my mom
together.
together, yes. I need to say spicy to bomb แตก
แค่ระเบิดนะ แค่ระเบิดนะ
อืม
อืม
อร่อย ถึงเชื่อ
ดูเชื่อปาร์ค too spicy.
It's so good.
You have to eat with Chinese snack นะ Very delicious. อืมอืม
อืม
Very good. Yeah.
So good.
โอ
โอ้แสดงว่าอร่อยจริงเว้ยดูสิอร่อยจริงเหรอ
้ เออ
โอ้โห
อืม
ไม่กล้ากินอ่ะ
<laughs>
อืม No spicy.
เออ ฮะ
อืม
Spicy.
No.
Why you know spicy? You แข็งแกร่งอ่ะ
โอ้แต่กายไม่เผ็ดกินไม่เผ็ดเหมือนแม่
ตอนเนี้ยเป็กกายไลฟ์นะครับ จะแตกลายจากร้านกาแฟนะครับ เมนูที่ขายดีที่สุดของร้านคืออะไรครับ
กาแฟส้มเมนูทุกอย่างที่เป็นน้ำส้ม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟส้ม
ใช่
ส้มพีชโซดา ชาเขียวน้ำส้ม
แล้วก็ส้มโซดาขายดีมากๆ
ขายดี
คือทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบน้ำส้มร้านเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต่อยอดด้วยการว่าเราขายน้ำส้มด้วยนะครับ
ใช่
น้ำส้มของเรานะครับ มีที่ร้าน My Name is Coffee เท่านั้น เพราะว่าเราให้เขาผลิตตามที่เราบอก
ใช่ ใช่เป็นสูตรของร้านของเราเลยนะครับผม
เป็นสูตรของเรา ใช่ครับผม ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากเหมือนที่อื่น เราก็เลยให้เขาทำน้ำส้มทั้งหมด 3 สายพันธุ์เลยนะครับ ผสมกัน ซึ่งน้ำส้มเนี้ยไม่มีหัวเชื้ออะไรเลย เป็นน้ำส้มแท้ๆ 100% ล้วนๆเลยนะครับผม
ก็สังเกตว่าเกิดทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งมันก็จะตก
ไม่ถึงวันแป๊บเดียวก็ตกตะกอนแล้วใช่ถ้าเป็นน้ำส้มแท้อะ
มันจะตกตะกอนแต่ไม่ได้แปลว่าบูดนะ
ใช่จะกินก็แค่เขย่า แต่ว่าควรจะแช่เย็นไว้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ข้อดีของน้ำส้มของเราคือว่าเนื้อเยอะมากครับทุก
อืม
ใช่ไปโชว์
คนอ่ะเท เห็นไหมเห็นเนื้อไหมตักให้ดู เนี่ยมันจะมีเนื้อแบบนี้ทุกคนเนี่ยคือแบบข้อดีของน้ำส้มเราคือมันมีเนื้อด้วยนะครับผมเราให้เขาใส่เนื้อส้มลงไปด้วย
โอ้
เพราะฉะนั้นอร่อยมากอร่อยจริงๆยิ่งแช่เย็นจัดๆแบบเย็นไม่ต้องแบบในน้ำแข็งอะแต่เย็นจัดๆอะโคตรอร่อย
อ๋อสดชื่น
สดชื่นมากแล้วก็อร่อยมาก confirm ว่าอร่อยมากทีเนี้ยวิธีการสั่งข้ามจังหวัดอะก็คือว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำส้มแช่ freeze วิธีการส่งมันจะส่งแบบพัสดุธรรมดาไม่ได้ มันต้องส่งแบบรถแช่เย็นส่งค่าส่งก็จะแรงหน่อยนะครับทุกคนก็คือว่าพี่เป๊กขายขั้นต่ำ3ขวดนะครับผม3ขวดขวดละ100 บาทค่าส่ง 160 บาทนะครับผมค่าส่งแรงหน่อยเพราะว่าอันนี้คือพี่คิดค่าส่งตามจริงไม่ได้บวกกับค่าส่งเลยพี่สามารถส่งตารางค่าส่งให้ดูได้เลยว่ามันเริ่มต้นที่160 บาทถ้าพี่ส่งไปต่างจังหวัดอ่ะมัน210 บาทแต่พี่ยอมขาดทุนเองไม่เป็นไรแต่ว่าขอสตาร์ทที่160 บาทขอขั้นต่ำ3ขวดนะไม่งั้นไม่คุ้มส่งจริงๆแต่ว่าคุ้มจริงๆอร่อยและติดใจแน่นอนนะครับก็ใครที่จะสั่งก็แบบรวมๆเงินกันซื้อแล้วก็สั่งก็ได้แต่ว่าขั้นต่ำคือ3ขวดที่จะส่งนะครับผมพี่ไปแค่ส่งให้อร่อยจริงๆนะฮะจะต่างจังหวัดหรือจะกรุงเทพปริมณฑลเหมาค่าส่งเลย160
อร่อย
บาทเท่านั้นนะครับผม
จุดเริ่มต้นของการขายน้ำส้มนะทุกคน ตอนแรกเราไม่ได้ขาย
ใช่
ตอนแรกเราแค่ทำมาเพื่อจะทำกับกาแฟส้ม
ใช่
แต่ปรากฏว่าลูกค้าติดใจน้ำส้ม บอกว่า
ใช่ขอซื้อได้ไหม
มีน้ำส้มขอซื้อแต่น้ำส้มได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยขายลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าลูกค้ามาซื้อแบบว่าขอซื้อแบบน้ำส้มเพียวน้ำส้มเพียวอะไรเงี้ยขอซื้อน้ำส้มแก้วนึงน้ำส้มแก้วนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยงั้นเราขายน้ำส้มไปเลยดีกว่า
อืม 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 ใช่ ใช่ใช่ เพราะนั้นใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาที่ Line @pexguyshop นะครับไม่ใช่เป็กกายนะเพราะว่าถ้าเป็กกายเฉยๆอ่ะมันจะกลายเป็นไลน์ผู้จัดการส่วนตัวเป็กกายละ3ขวดขวดละ100 บาทค่าส่งเฉพาะอันนี้นะเพราะว่ามันส่งด้วยรถตู้แบบว่าเย็นเย็นเจี๊ยบอะนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับคลิป Speak English ของเรานะครับผมก็
เราทำเพื่อความบันเทิง
คลิปนี้เราทำเพื่อความบันเทิงภาษาอังกฤษอะที่พูดทั้งหมดอะพี่ว่า grammar มันแบบว่ามันมั่วซั่วแหละแต่ว่าอยากให้เห็นว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษกันเลยจริงๆอะเราจะเอาตัวรอดได้ไหมอะไรก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ยังไงก็สนับสนุนให้ทุกคนบอกว่าไปเรียนรู้พูด grammar ให้มันถูกต้องที่สุดเท่าที่จะพูดได้สามารถแนะนำได้นะว่าเฮ้ยมันควรพูดว่าอะไรแต่ไม่แบบไม่อยากได้คอมเมนต์ที่แบบว่า
ใช่
วายมึงพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเพราะว่าคลิปวันเนี้ยไม่ได้อยากจะให้ทุกคนมาทำตามหรือว่าสิ่งที่เราทำมันแบบถูกต้อง 100% ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงนะครับผมยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากช่องไปไกลไลฟ์แล้วก็ช่อง parkmalody ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็บ๊ายบาย